วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูคัพเค้กวันแม่ เนื้อเค้กนุ่มฟูสามารถอบได้ทั้งเตาอบ หม้ออบลมร้อนและหม้อทอดไร้น้ำมัน ด้านในเค้กมีไส้ซ่อนอยู่ด้วยนะ ด้านบนเนื้อเค้กเป็นวิปครีมอร่อยๆ หวานน้อย หอมละมุน มาเริ่มต้นลงมือทำเนื้อเค้กก่อนเลยนะจ๊ะ นำแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม ตราพัดโบก ห้าสิบ กรัม เทลงไปในชามผสม แป้งตัวนี้เป็นแป้งเค้กชนิดพิเศษ ผลิตจากข้าวสาลีชนิดเบา เนื้อแป้งละเอียดเหมาะสำหรับเค้กทุกชนิด เลิศ ถัดมาใส่น้ำตาลทรายลงไป หกสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือเศษ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ หรือ ยี่สิบสี่ กรัม และเพื่อให้เข้ากับวันแม่ป้าจะใส่กลิ่นมะลิลงไป หนึ่ง ช้อนชา ถ้าไม่มีกลิ่นมะลิใช้กลิ่นอื่นๆแทนได้นะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่เบอร์สองลงไป สอง ฟอง คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน ตอนนี้ป้ายังไม่ได้เปิดเครื่องตีนะคะ แค่คนเฉยๆ เอาเข้ากันประมาณนี้พอแล้วจ้า ถัดมานำ เอส พี สิบ กรัมป้ายไปที่หัวตี ตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา สาม นาที เนื้อแป้งสูตรนี้นุ่มฟู เพราะว่าป้าเลือกใช้แป้งสาลีสำหรับทำเค้กตราพัดโบก ซึ่งแป้งตัวนี้เนี่ยเขาสามารถดูดซึมน้ำและน้ำตาลได้มากกว่าแป้งชนิดอื่น เหมาะกับเค้กที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลสูง หรือใช้ไขมันในปริมาณที่มาก จะใช้ทำบัตเตอร์เค้ก ชิฟฟ่อนเค้ก หรือสปันเค้กก็เอาอยู่จ้า แถมเนื้อเค้กที่ได้ยังนุ่มฟู เนื้อละเอียดไม่ยุบตัวหลังอบสุกด้วยนะ สมแล้วกับที่เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ผู้บริโภควางใจมายาวนานกว่า หกสิบ ปี คุณภาพทุกถุงวางใจได้ หลังตีครบ สาม นาที ส่วนผสมจะต้องข้น ฟู ขาวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นตีส่วนผสมด้วยความเร็วต่ำเป็นเวลา หนึ่ง นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศแป้งสาลี ยู เอฟ เอ็ม ตราพัดโบก สามารถหาซื้อได้ที่ ยู เอฟ เอ็ม Fuji Super ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป หรือว่าตามร้านค้าที่จัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารและเบเกอรี่ทั่วประเทศ ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ถ้วยคัพเค้กขนาดก้น ห้า เซน หนึ่งสูตรจะสามารถตักใส่ถ้วยคัพเค้กไซส์นี้ได้ทั้งหมด สิบถึงสิบเอ็ด ถ้วย ตอนตักเนื้อเค้กใส่ถ้วยเราจะไม่ใส่ให้เต็มถึงขอบถ้วยนะ จะใส่แค่ประมาณเศษ สามส่วนสี่ ของถ้วย เนื่องจากว่าเมื่ออบแล้วเขาจะฟูขึ้นอีก จับคัพเค้กกระแทก สามถึงสี่ ครั้งก่อนนำเข้าอบ ถ้าใครจะอบด้วยเตาอบให้วอร์มเตาอบให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนใช้งานนะคะ นำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาที หรือจนกระทั่งสุก ตอนอบป้าใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะจ๊ะ หลังอบให้กระแทกเค้ก สามถึงสี่ ครั้งแรงๆนะคะ แล้วนำเค้กคว่ำบนตะแกรงพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ถ้าใครจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือหม้ออบลมร้อนให้วอร์มเครื่องให้เรียบร้อยทุกครั้งก่อนใช้ด้วยนะคะ แล้วนำเค้กเข้าอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส อบเป็นเวลา สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีหรือจนกระทั่งสุก หลังอบอย่าลืมจับเค้กกระแทกแล้วคว่ำพักไว้บนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิทเช่นเดียวกับการอบด้วยเตาอบนะคะ เมื่อเค้กเย็นสนิทแล้วนำ filling รสที่ชอบใส่ถุงบีบแล้วเจาะบีบลงไปในเนื้อเค้กแบบนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าเนื้อเค้กเขานิ่มมากเลยสามารถใส่ไส้ได้ง่ายๆแบบนี้เลย filling สีฟ้าที่เห็นอยู่นี้เป็น filling รสราสเบอร์รี่นะคะ บีบ filling จนครบทุกถ้วยแล้วถัดมามาตีวิปครีมเพื่อตกแต่งด้านบนเค้กกัน วิปครีมที่ป้าใช้วันนี้คือ Rich Eco Whip วิปครีมตัวใหม่จากทาง Rich เขาเป็นวิปครีมราคาประหยัด คุณภาพดี ตีง่ายขึ้นฟูดีถึง สี่ เท่า หอมกลิ่นนม รสชาติหวานน้อยอร่อย เหมาะกับเมนูที่ต้นทุนไม่สูง ในการใช้งานให้นำออกมาคลายเย็นในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืน หรือ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่แนะนำให้ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะเพราะว่าอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ในการใช้งานให้เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้
อืม
วิปครีมที่เราจะนำมาตีเนี่ยควรจะต้องเย็นจัดๆแต่ไม่ใช่เย็นจนเป็นน้ำแข็งนะ เทวิปครีมลงไปในโถตีเค้กหนึ่งสูตรจะใช้
ครับ
Rich Eco Whip ประมาณ สองร้อย กรัมบวกลบนิดหน่อยขึ้นกับว่าเราบีบมากบีบน้อยแค่ไหน Rich Eco Whip สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อกับ Rich โดยตรงผ่านทาง Shopee Lazada ไลน์ Official ก็ได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นนะ ตีวิปครีมด้วยความเร็วกลางเป็นเวลา สามถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งขึ้นฟูตามต้องการ Rich Eco Whip ถ้าเปิดกล่องใช้งานแล้วใช้ไม่หมดสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ หนึ่ง อาทิตย์ ถ้าเปิดกล่องแล้วไม่แนะนำให้นำกลับไปแช่แข็งซ้ำเนอะ ถ้ายังไม่ได้เปิดกล่องจะสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ สอง อาทิตย์หรือถ้าเก็บไว้ในช่องแช่แข็งอยู่ได้นานๆถึง สิบสอง เดือนเลยจ้าอายุในการเก็บรักษาขึ้นกับหลายปัจจัยนะคะ
อา
เช่น ขึ้นกับอุณหภูมิของตู้เย็น ขึ้นอยู่กับว่าตู้เย็นของเราความเย็นคงที่ไหม เปิดบ่อยไหมอะไรแบบนี้ค่ะ Rich Eco Whip นอกจากจะใช้ปาดเค้กแต่งเค้กได้แล้วยังสามารถใช้ทำไส้ขนมได้ด้วยนะ วิปครีมตัวนี้เป็นหนึ่งในวิปครีมที่ป้าขอการันตีเลยค่ะว่าตีขึ้นฟูง่ายมากจริงๆ แล้วก็อร่อยรสชาติถูกใจป้าสุดๆเนี่ยดูสิคะโม้ไปแป๊บเดียววิปครีมตีขึ้นฟูได้ที่แล้วจ้า พอขึ้นฟูดีแล้วเราสามารถตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสักครู่เพื่อไล่ฟองอากาศให้เนื้อวิปครีมเนียนขึ้นได้นะคะ จากนั้นก็นำไปใช้บีบตกแต่งบนเค้กได้เลย ในกรณีที่อยากทำวิปครีมเป็นสีต่างๆ ง่ายๆเลยค่ะ ตีวิปครีมจนกระทั่งขึ้นฟูเหมือนเดิม ใส่สีผสมอาหารลงไปตามชอบตีด้วยความเร็วต่ำเพื่อไล่ฟองอากาศและเพื่อให้สีเข้ากันกับวิปครีม เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิปครีมสีสวยๆไว้บีบตกแต่งบนหน้าเค้กแล้ว ก่อนบีบตกแต่งคัพเค้กป้าจะนำ Rich Eco Whip มาบีบลงไปด้านบนของคัพเค้กแล้วปาดให้เรียบเพื่อเป็นการรองพื้น คัพเค้กใครถ้าอบแล้วหน้านูนขึ้นมากดูแล้วไม่สวยสามารถตัดปาดเค้กส่วนที่นูนขึ้นทิ้งแล้วค่อยใส่ไส้และปาดวิปครีมได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าจะบีบคัพเค้กแบบง่ายๆให้ดูค่ะ ตัวแรกป้าใช้หัวบีบเบอร์ สอง ดี บีบวนลงไปด้านบนของคัพเค้กแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆแล้ว ถ้าอยากได้ดอกไม้แบบ two-tone นะคะ ให้นำวิปครีมสีที่หนึ่งมาปาด หรือบีบบางๆลงไปที่ขอบด้านข้างของถุงบีบ ใส่วิปครีมสีที่สองลงไปตรงกลางของถุงบีบ บีบวนลงไปด้านบนของคัพเค้กเหมือนเดิม นี่เราก็จะได้ดอกไม้แบบ two-tone แล้ว ในการบีบเราสามารถเลือกใช้หัวบีบแบบต่างๆได้เลยนะคะ หัวบีบแบบนี้บีบออกมาแล้วก็สวยดี ดูนะ หลังบีบเราสามารถนำเม็ดน้ำตาลแบบต่างๆมาตกแต่งเพิ่มเติมได้ ง่ายๆแต่ก็ออกมาสวยดีอยู่เนอะ จะบีบเป็นลายเล็กลงแล้วสลับสีกันก็สวยอยู่ ดูนะ ตกแต่งด้วยน้ำตาลอีกนิด การบีบวิปครีมสามารถปรับเปลี่ยนเองได้หลากหลายเลยนะ มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ คัพเค้กหนึ่งสูตรจะใช้ Rich Eco Whip อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัม ถ้าทำคัพเค้กได้ สิบ ถ้วย ต้นทุนวัตถุดิบ Rich Eco Whip จะอยู่ที่ สอง บาทกับ สิบ สตางค์ต่อถ้วย ต้นทุนวัตถุดิบคัพเค้กหนึ่งสูตรจะอยู่ที่ สามสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ แป้งเค้กหนึ่งสูตรทำคัพเค้กได้ สิบถึงสิบเอ็ด ถ้วย ถ้าทำได้ สิบ ถ้วย ต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ สาม บาท สามสิบสาม สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบคัพเค้กต่อถ้วย รวมค่าวิปครีม เนื้อเค้ก filling แล้วจะอยู่ที่ หก บาทกับ สิบแปด สตางค์ ต้นทุนนี้ยังไม่รวมท็อปปิ้ง สีผสมอาหาร และน้ำตาลโรยแบบต่างๆ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ วันแม่ปีนี้ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรขายหรือว่าจะทำอะไรให้คุณแม่ดี ป้าขอฝากเมนูนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ